สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโสทัศน์ครับและข้างๆของผมนี่คือ
ครับ สวัสดีครับผมโจ้ครับโจ้สามเก้าช็อปเชียงใหม่พี่
โจเชียงใหม่นี่คือวันนี้นะฮะต้องดันด้นมาเลยนะฮะ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับต้องบอกก่อนอย่างที่บอกเมื่อ อี พี ที่แล้วว่าเราจะไปไหนกันวันนี้ฮะเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
อำเภออะไรฮะที่นี่
สันปะตองครับพี่
สันป่าตอง
ครับ
ทำไมต้องดันด้นมาจากตั้งแต่พัทยาโผล่มาอีกทีเชียงใหม่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะที่นี่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวเท่าที่ผมเห็นณตอนนี้เลยนะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าแปลงสภาพจากรถที่รีโวที่คุณมีอยู่แล้ว
ครับ
ให้เป็นตัวใหม่ล่าสุดหรือว่าเป็นตัวอนาคตหรือว่าเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะต่างประเทศไปเลย
ครับ ใช่ครับ
ตัวนอกไปเลยก็ได้
เป็นตัวนอกครับแป้ง
โดยพื้นฐานเป็น
จีอาร์
Z Edition Revo D Z Edition ของเรานี่แหละ
ครับผม
อันดับแรกเดี๋ยวถามก่อนโจ้
Okay.
ครับ
เปิดร้านนี้เขาเรียกว่าร้านนี้เป็นมันทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
ผมเปิดอันนี้เป็นอู่โจ้สามสิบเก้าช็อปนะครับเราเราเปิดตั้งแต่เรารับงานประกันภัย
อืม
รับงานตกแต่ง
ครับ
แล้วก็จะทั้งซ่อมจะทั้งแต่งก็อยู่ที่ลูกค้า
นึกยังไงถึงมาเปิดเป็นอู่มีพื้นฐานอะไรมาฮะถึงได้มาทำเป็นอู่ประกันอะไรแบบนี้ด้วย
ก็ เราอะเริ่มจากการชอบการแต่งรถฮะเราพอสมัยก่อนเราก็
อืม
โตเติบโตมาจาก วีออส
อืมก็คือเริ่มต้นจากเบนซินมาก่อน
อ่า ใช่จากเบนซินมาก่อนแล้วพอชีวิตจริงอะ
อ่าฮะ
รถกระบะมันเยอะกว่าเพราะว่ารถกระบะเป็นรถใช้งาน
เออเออเออใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็เริ่มมาจับทำรถตัวเองทำรถเพื่อนจนมีลูกค้า
อือฮึ
จนเข้าไปอยู่ในวงการประกันเราก็
อื
จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น
ม
ครับผม
มันเป็นรถเพื่อการพาณิชย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้ได้สมบุกสมบัน
ใช่ครับ
และตอนนี้ที่เป็นนิยมเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นที่นิยมนั่นก็คือ Toyota
ครับ
ก็คือ Hilux Revo D Z Edition นั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็น
ครับ
Revo เนี่ยจะไม่มีโป่ง
ใช่ใช่จะเป็น
ถูกไหม
จะเป็นไม่มีโป่งจะเป็นแคบมาก
อืม
แต่ตอนนี้ จะเป็นตัวที่มีโป่งจากโรงงานมาเลย
มีโป่งแล้ว เรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนนะฮะคันนี้นี่เป็นคันสีนี่สีสวยเลยอันนี้ก็เรียกสีสีแดงหรือสีส้ม
สีส้มครับส้มมุกทอง
สีส้ม ส้มมุกทองด้วย
ส้มมุกทองครับ
มันเป็นการแต่งแนวไหนคันนี้เป็น Revo D Z Edition
อ่าคันนี้ลูกค้าก็จะทำเป็นแนวแพนด้าเนาะ
Panda ก็คือ
ก็คือคาร์บอนบวกกับสีรถอ่า
อ๋อก็คือคันนี้โป่งเป็นคาร์บอน
โป่งเป็นคาร์บอนครับแล้วก็
อันนี้เป็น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 คาร์บอนแท้ๆเลยไหมฮะหรือว่า
อ่า
เอาไปทำ
ผมอ่ะผมชอบการคือรถใช้งานควรจะเป็นแก้มเหล็กเราไปหุ้ม
อืม อ๋ออันนี้ก็คือเป็นแก้มเหล็ก
Okay.
ใช่ครับ
อ๋อดีดีเลยเออมันแข็งแรงมันแข็งแรง
มันมันแข็งแรงกว่าพี่ สมมุติว่ามีใครมายืนพิงมันไม่ยุบ
อ่ะถูกต้องเอาแล้วอย่างนี้นี่เรามีรับประกันไหม
ก็รับประกันหกเดือนครับ
อ่าแล้วเห็นคันนี้มีสเกิร์ตข้างๆด้วยปกติจะไม่เห็น
อ่าคันนี้ ก็เติมใช้สเกิร์ตของตัว GR ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าใส่สเกิร์ตตัวท็อปตัว GR แต่
ถ้าเกิดว่าเป็นภาคกลางจะไม่ค่อยเห็น
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออแต่อันนี้มันมันเป็นแนวของเขาอะ
ใช่อันนี้เป็นสเกิร์ตตรงรุ่น
อืม
ตัวของ GR ตัวเตี้ยเลยครับ
และอะไรที่มันมันมันผสมผสานกันได้อีก
อ่าอย่างอย่างคันนี้ไม่ใส่สเกิร์ตตรงไอ้ที่ป้ายทะเบียนนะครับเราก็จะใส่เป็นค้ำตามสไตล์วัยรุ่น
อ่ะฮะ อ๋อเป็นค้ำค้ำค้ำเขาเรียกอะไรค้ำหลบป้าย
ค้ำหลบป้ายอ่าครับผม
อ่า
เติมไฟหน้าโปรเจคเตอร์
อือฮึ โปรเจคเตอร์ปกติแล้วมันจะอยู่ในรุ่นอะไร
ต้องอยู่ในรุ่น GR ครับ
อ๋อเอา GR มาใส่แล้วถึงในด้านของเครื่องยนต์มันต้องทำอะไรแรงไหมสำหรับถ้าเกิดอูโจ้สามสิบเก้าแล้วเป็นไงปรับแต่งอะไรบ้าง
อัพจากเครื่อง สองจุดสี่ เป็น สองจุดแปด ผมจะเน้นอัพแบบ standard
เออยังไงยังไงฮะ
เพิ่มอะไหล่ของ สองจุดสี่ เป็น สองจุดแปด มันตรงรุ่นมันจะผมชอบความเหนียวครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เพราะพวกนี้นี่บอกก่อนว่าพวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรนี้มันเท่ากันใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันก็เลยสามารถเอาของ สองจุดแปด อย่างเช่นหัวฉีดอะไรพวกนี้เอาไปใส่เป็นสองจุดสี่
ใช่ครับ
ได้
ใช่ครับ
มันก็กลายเป็น สองจุดแปด แล้ว
ครับ
ที่สำคัญคือมันเหนียวขึ้นเพราะมันเป็นอะไรเดียวกัน
ใช่ครับ
หนึ่งคันนี้ยังไม่จบคราวนี้เรามาเอาถึงแบบว่าถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยอยากได้ Revo D Z Edition แต่งบผมยังไม่ถึง
แปลงได้ครับ
อาทิเช่น
อ่ารีโวปีสิบห้าจนถึงให้เป็นตัวปัจจุบันปียี่สิบสามก็ได้ครับ
อือฮึ โดยที่มันจะต้องตัดต่อตัดอะไรไหม
อาจจะมีการเปลี่ยนเปลือกกระบะเลาะเปลี่ยน
อ๋อบางจุด
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ว่ากันถึงกระบะนะไม่ใช่แค่หน้านะถ้าหน้าเนี่ยมันใส่ได้เลยถูกไหมฮะแต่ถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้างหน้าก็อาจจะมีต้องเปลี่ยนแก้มเป็นโป่งใหญ่แต่ข้างหลังมันต้องตัดต่อเปลือกกระบะครับ
อืมอ๋อ อ่าถ้าเป็นข้างหลังนี่ต้องมีนะท่านผู้ชมฮะ
อย่างคันนี้นะครับ
ครับผม
อ่าอดีตก็เป็นรถเคอรี่เก่า
เคอรี่ที่เป็นรถตู้ทึบอะนะ
ใช่ใช่คันสีส้มๆอ่ะพี่
เออเออใช่แล้วแล้วแล้วทำไมกลายเป็นรถคอกอะไรสวยขนาดนี้
เจ้าของเขาซื้อเงินสดไปเลยแล้วอยากเหลือเงินที่เหลือเอาไว้แต่ง
อืมอืมอืมเอาเดี๋ยวก่อนอันนี้มันคือรุ่นอะไรอ่ะ
เป็นรีโวปีสองพันสิบห้าครับ
อ้าวเฮ้ยจากแต่จากที่เรามองนี่มันคือแบบมันจะ GR ก็ไม่ใช่มันจะ Rocco ก็ไม่เชิงมันคือยังไงฮะโจ้ฮะ
อ่า คันนี้ข้างหน้านะครับก็คือหน้าของ Revo GR ปีสองพันยี่สิบสามครับ
อ่าแล้วก็
ทำให้ตรงรุ่นโดยทุกอย่างคือมีคิ้วล้อ
อืม
และที่จริงรถรถเดิมๆอ่ะคันนี้จะเป็นโป่งเล็กเราก็ต้องมาแก้เป็นโป่งใหญ่
อ่าครับ อ๋อเป็นโป่งใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรมันมีผสม Rocco เข้าไปด้วยไหม
ผสมครับ
ผสมด้วย
เป็น Rocco GR ตัวท็อป
โอ้โห Rocco GR ตัวท็อปครับท่านผู้ชมฮะจากรถที่เป็นตัว standard
ครับ
ปีอะไรนะ
ปีสองพันสิบห้าครับ
ปีสองพันสิบห้าแต่อัปเกรดเป็น Rocco GR ตัวท็อป
ปีใช่ครับเป็นสองพันยี่สิบสามตัวล่าสุดเลย
สองพันยี่สิบสามตัวล่าสุดเลย
ครับ
มันทำอะไรมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
คันนี้ก็จะมีเปลี่ยน
เออ
body ก่อนนะครับ body คือจะต้องเริ่มตั้งแต่แก้ม
อือหือ
ทำเปลี่ยนแก้มเป็นโป่งใหญ่ก่อน
อ่ะแก้มเป็นโป่งใหญ่กันแล้วหนึ่ง
อ่ะไม่อันนี้ถือว่าไม่ยากคือหรือเปลี่ยนได้เลย
อ่ะหรือเปลี่ยนก็คือตัวชุดหน้าอืม
ใช่ครับแต่ข้างหลังแก้มต้องตัดต่อให้เป็นโป่งใหญ่เพราะ
อุ้ย
รถตอนเดียวอ่ะไม่มีโป่งใหญ่
อ๋อ เอาแต่ที่เราเห็นนี่คือตัดต่อ
ตัดต่อครับตัดต่อ
อุ้ยเนียนมากอ่ะเนียนมาก
ตัดต่อแล้วทำสีครับ
โคตรเนียนเลยตัดในที่นี้คือคุณต้องต้องรับได้นะ
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าแปลงทั้งคันต้องรับได้นะครับต้องเป็นสไตล์นี้แต่เขาแปลงมาเนี่ยมันมันใช้งานได้จริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
คันนี้เขาใช้งานจริงไหมอ่ะ
คันนี้
หรือว่าเขาทำสวยแล้ว
คันนี้รถโชว์ครับพี่
โชว์แล้วท่านผู้ชมฮะ
รถโชว์ของร้านของร้านเผาศูนย์แนบ
อุ้ยแล้วอย่างนี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่
คันนี้รวมๆน่าจะเกือบสามแสนเหมือนกันครับ
ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดเป็นบางที่อาจจะไปเกินขนาดนี้เกินกว่านี้แน่ๆแต่เนี่ยเขาอะไหล่เขาค่อนข้างที่จะครบ
ครับ ครับ
นะกับงบประมาณที่ประมาณ สามแสน ผมว่ารับได้แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้และคันนี้ก็ท่านผู้ชมครับผมอยากจะนำเสนอเลยนะฮะเพราะตั้งแต่ผมทำรีวิวมาฮะสำหรับ Hilux Revo ดี แซด Edition เนี่ย แล้วก็ไปหลายๆอู่นะที่ถือว่ามีฝีมือมากๆในประเทศไทยเราอ่ะผมมาเจอที่นี่แหละฮะมันมันยังไงฮะมันมันคืออะไรฮะโฉมนี้ฮะ
รีโวตัวสี่ขอก็คือช่วงสั้น
เอามาทำเป็น
หน้า GR ออสเตรเลียครับ
เออ เดี๋ยวก่อนแล้วอะหลังอะไรอะไรไปหาที่ไหนยังไงเริ่มต้นจากข้างหน้าก่อนเลยทำอะไรไปบ้างฮะ
คันนี้ข้างหน้าก็เปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์
นี่คือนี่คือไฟของตัวนอกเลยป่ะ
ใช่ครับอ่าเป็นไฟตัวนอกตัวไทยเหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้คืออะไร GR ใช่ไหม
ใช่ครับ
GR
ใช่ครับ
บ้านเราก็เป็นแบบนี้
ใช่ ถ้า GR ข้างในจะเป็นสีเทาดำ
อ่า อ่าและอันนี้
ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีโครเมียม
แล้วหลังจากนั้นกระจังหน้าไม่คุ้นเลย
เป็นตัวนอกหมดเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กระจังหน้าไม่คุ้นเลยครับท่านผู้ชมฮะนี่แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วตรงนี้มันคืออะไรฮะเนี่ย
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเรดาร์ครับ
มันมีอะไรหรอหรือยังไง
ถ้าถ้าเป็นรถตัวท็อปจะมีเรดาร์อยู่ แต่อันนี้เราจะเป็นคล้ายๆว่า ซี เอ็น ซี มาปิด
อ๋อ
เพราะว่าเฉพาะค่าเรดาร์มันตัว สองหมื่น กว่าบาทถ้าเราเบิก
โอ้โห แต่สมมุติถ้าเกิดว่า คนอยากมาทำอ่ะดูคลิปนี้บอกเฮ้ยผมเอาเรดาร์ด้วยจัดให้ได้ไหม
จัดให้ได้ครับตามงบครับตามงบครับ
นี่ตามงบครับสองหมื่นกว่าไม่มายแล้วครับว่าทำกันนี้ไปเกินอยู่แล้วครับ
ไม่ครับ มันจะโดนค่าสายไฟอีกอีกเยอะครับ
อ๋อมีอีก อ๋ออ่ะถ้าถ้าจะทำก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะกล้องหน้าที่ให้มาแต่อันนี้ของโจ้ยังไม่ได้ใส่
ครับ ไม่ใส่ครับ
อ่าเพราะว่าถ้าทำไปเนี่ยโอ้โหมันอีกเยอะเลยแล้วทรงนี้เขาเรียกว่าทรงยังไงมันเป็น cross country เหรอหรือยังไง
ผมผมเป็นคนชอบชอบล้อใหญ่ๆ แล้วก็รถเตี้ยๆครับ
อือฮะ
อันนี้ก็เลยใส่ล้อ ยี่สิบ นิ้ว
ขอบยี่สิบ
ขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบสอง
โอ้ลบสี่สิบให้มันดูล้นล้น
ลบสี่สิบ ใช่ครับ
แต่ขอโทษทีไอการลบของเขาไอออฟลบเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะสำหรับเอ่อทำแล้วผิดกฎหมายไม่ใช่เพราะว่าโป่ง
เราเราโป่งออกมาแล้วครับล้อเราตามมาได้ครับ
ใช่ แล้วโป่งตัวนี้คือมันมาแบบนี้จริงๆวะ
ใช่ครับ เป็นเดิมๆของตัวออสซี่เลยครับใช่ครับ
ตัวนอกเลยใช่ไหมออสซี่เป็นมันโป่งนี้นะ
ครับ
และเซตนี้กี่บาทฮะ
เซตนี้ก็ตกอยู่ประมาณ
เออ
ห้าหมื่น กว่าบาท
เดี๋ยวนะห้าหมื่นนี่
ไม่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 รวมไฟนะครับ
ไม่เกี่ยวกับไฟก็คือมีอะไรบ้างห้าหมื่น
ไม่เกี่ยวกับไฟครับ ห้าหมื่น ก็จะเป็นชุดชุดหน้า
กันชนหน้าเลย
แล้วก็จะมีคิ้วล้อ
แล้วแล้วแก้มอะ
อ๋อ ใช่ใช่
แก้มด้วยป่ะ
ถ้าถ้าแบบนี้ต้องแก้มด้วยครับ
โอ้มันไม่มีแก้มไม่ได้นะผู้ชมเพราะว่า ไม่งั้นมันจะดูไม่เป็นตัวนอก
คันนี้ก็ตัดต่อกระบะด้วยครับ แต่ถ้าเกิดจะรวม้ทุกอย่างมันก็แสนกว่าบาท
โอ ย แสนกว่าบาทถ้าได้ตัวนี้ผมว่าโคตรคุ้มเลยถ้าแสนกว่าบาทคุ้มมากนะผู้ชมเพราะว่าแม่งโคตรสวยเลยและอย่างหนึ่งนะถ้าคุณใส่ล้อออฟลบสี่สิบขนาดนี้นะ
ครับ ใช่
แล้วกว้างสิบสองนิ้วเนี่ยคุณจะใส่ยางเบอร์อะไรฮะตรงนี้เป็นยางเบอร์อะไร
สองหกห้า
สองหกห้าแต่ด้วยความที่เขากว้าง
ครับ
มันก็เลยยางมันก็เลยดึงเป็นโดนัท
ใช่แต่
มันเลยสวยเลยคราวนี้
ใช่แต่ลูกค้าต้องรับให้ได้อย่างหนึ่งคือ อันนี้ผ่าคัสซี
อ๋อ
ระดับหนึ่งก็เยอะเยอะหนึ่งเพราะว่ามันต้องหลบเวลาเลี้ยวล้อครับ
อ่าต้องผ่าคือตัดข้างข้างตัดตรงมุมล้อข้างใน
ตัดข้างในครับใช่ครับ
ไม่งั้นมันเลี้ยวแล้วมันมันมันติดนอกเสียจากว่าคุณอาจจะลดไซส์ของล้อลงแต่ไปใส่ยางหนาขึ้น
ติดครับ ครับ ใช่ ตอนแรกผมจะเอาล้อใหญ่กว่านี้อีกแต่คัสซีผมไม่มายในการตัดละแต่มันโดนหลังซุ้มล้อ
อ๋อเหรอ หลังทุ่มล้อ
มันมันไม่ได้แล้วครับ
อ่ะแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเราใช้ล้อที่ขนาดเล็กกว่านี้แต่ยางหนากว่านี้ให้มันเป็นสไตล์ออฟโรดหน่อย
อ่าเราเราเราดูเส้นรอบวงเอาครับ
ติดไหม อ๋อแต่ยังไงก็ตัดเชื่อผมเถอะเบ็ดเสร็จแล้วมันไม่ได้เพียงแค่นี้ภายในของเขาฮะเบาะที่เขาใช้คุณเชื่อป่ะ
ครับ ครับ
จี อาร์
หายากนะพี่
จี อาร์ เลย
ใช่
หนึ่งเดียวนี่เจ้าของเป็นใครยังไม่รู้เลยเนี่ย นี่ของคุณบ้างหรือว่าเจ้าของมีเจ้าของ
ของผมครับ
อ๋อนี่เจ้าของเองของของโจ้เองถ้าใครมีสี่ขอนะตอนนี้นะผมบอกได้เลยครับคุณสไลด์ขึ้นมาเชียงใหม่คุณมาหาเขาเพราะว่าผมว่าเขาเนี่ยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งที่ทำสี่ขอทรงนี้ณเวลานี้ครับกับโจ้สามเก้าฮะถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจครับโจ้
อันนี้อันนี้รถผม ครับ
ติดต่อคุณได้ยังไง
ในเพจของอู่โจ้สามสิบเก้า Shop by ชายโจ้ครับ
ฝากไว้ด้วยฮะกับอู่ดีๆแบบนี้ผมถือว่าผมถึงบอกไงเราพยายามไปทั่วประเทศเพราะผมเชื่อได้ว่ามือหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีมือเดียวครับมือหนึ่งมีทั่วประเทศครับเพราะทุกคนแม่งมีมือเหมือนกันแล้ววันนี้ฝากไว้ด้วยกับโจ้สามเก้าถ้าอยากจะทำรถกับเขาโทรได้ที่เบอร์
ครับผม ขอบคุณครับ ศูนย์แปดหกครับหนึ่งหนึ่งหก
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ฝากด้วยครับกับโจ้สามเก้าวันนี้ขอบคุณโจ้มากฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ผมสุดจริงนะคันนี้